นี่แหละ คือสิ่งที่เราต้องการ น่าจะไม่แตกง่าย ตรงนี้มันมีรูอยู่แล้วนิดนึงนะคะ เราจะมาขยายรูกัน แตกเลย นี่แหละ คือสิ่งที่เราต้องการ แบบนี้นะคะ หลังคาเราน้ำรั่วแน่นอนค่ะ เดี๋ยววีจะมาซ่อมให้ดูนะคะ เป็นการซ่อมหลังคาแบบง่ายๆ ผสม DeepStick กันก่อนค่ะ เทน้ำยาลงก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ผงแป้งไปเลย 2 ช้อนก่อนค่ะ คนก่อนนะคะ ถ้าเกิดใส่เยอะมันจะยิ่งคนยากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเติมอยู่แล้ว 2 ช้อนไม่พอ แต่วีจะยกให้ดูนะคะ เนี่ย มันจะยังเหลวมากๆอยู่เลยค่ะ ใส่เข้าไปอีกนะ 2 ช้อน คนให้เข้ากันนะคะ เราจะค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ ไหน ยังเหลวอยู่ค่ะ ผงแป้งเราเติมได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าวีไม่อยากให้ใส่เยอะเกินไป เราค่อยมาเติมน้ำยา อันนั้นนะคะ มันจะไม่เข้ากัน วีอยากให้เติมน้ำยาแค่รอบเดียวค่ะ รอบแรกรอบเดียวเลย ใช้ถุงมันก็ดีอย่างนะคะ มันก็ ขยำให้มันเข้ากันง่ายดี เนื้อนะคะ นี่ แต่ว่าเขาไม่สามารถปั้นได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามือไปโดนเนี่ย มันก็จะติดแบบนี้เลย ปั้นไม่ได้นะคะ อย่าเอามือไปปั้นนะคะ อุปกรณ์เราอีกอย่างหนึ่งก็คือทิชชู่เปียกนะคะ เอาไว้แท็บๆให้มันเรียบค่ะ วีเช็ดฝุ่นออกก่อนนะคะ มันจะได้ติดดีๆ ข้างหลังวีจะไม่ได้โปนะคะ วีว่าข้างล่างมันเส้นมันเล็กเกินไปนิดนึง เดี๋ยววีอาจจะเติมข้างล่างนิดนึงค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะ แห้งเรียบร้อยนะคะ เราฟังนะคะว่าจะมีเสียงแก๊กหรือเปล่า ไม่มีเสียงแก๊กเลยนะคะ แต่ถ้ากระทืบก็ไม่รอดนะคะ ข้างบนยังติดกันอยู่ วีติดบางมากเลย รอยแตกอยู่นี่ แต่โป๊ตรงนี้ มันเลยแข็งแรงไม่ได้เท่าที่ควรนะคะ วีคิดว่านะ ถ้าเกิดวีโป๊ตรงรอยนะคะ ตรงนี้มันน่าจะแข็งแรงกว่านี้ เนี่ย วียกฝั่งเนี้ย มันยังรับน้ำหนักอยู่ ขนาดมีรอยโป๊แค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยววีจะลองดึงออกดูนะ เรื่องรั่วซึมนะคะ โป๊ DeepStick แล้วก็วีแนะนำให้ทาพวกกันซึมทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ มันจะได้ป้องกันการรั่วซึมได้ 100% อายุการใช้งานของ DeepStick ประมาณ 10 ปีนะคะ ถ้าหลังคาแตกหลังคารั่วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่ ขนาดมันหักแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนที่ติดอยู่ฝั่งนี้มีแค่นิดเดียวเอง วีโป๊ไม่ตรง การทำงานของ DeepStick ก็ประมาณนี้นะคะ ซ่อมพวกรอยต่อรอยรั่วซึมได้ รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งนะคะ ตอนที่วีขึ้นไปอะค่ะ รู้สึกว่ามันปกติมาก แล้วก็รอยต่อกับส่วนที่วีโป๊นะคะ มันค่อนข้างจะเหลื่อมกันเยอะนิดนึง ทำให้ส่วนที่โป๊ตรงรอยแตกอะค่ะ มีแบบบางเล็กนิดเดียวเองนะ เวลาโป๊รอยแตกก็เล็งดีๆนะคะ อย่าให้พลาดเหมือนวี วีฝาก DeepStick ไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ